นี่ นี่ นี่มึงเป็นอีหยังไรบ่ไปไกลๆค่ะโอเค
เพิ่งจะผ่านดราม่าเปิดลำโพงเสียงดังหนวกหูชาวบ้านชาวช่องมาไม่นานครับ ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยก็ทำมาแล้วสำหรับพ่อค้าส้มตำคนดังอย่างก้องศรัณย์ตำแซ่บล่าสุดเจ้าตัวเอาอีกแล้วครับ เมื่อลูกค้าถามเรื่องว่าไม่สวมถุงมือหรอมันดูสกปรกทำเอาพ่อค้าส้มตำของขึ้น ยกเท้าขึ้นมาหน้าครก งานนี้ทำเอาหลายคนถึงขนาดพูดว่าใครจะแดกก็แดก กูคนหนึ่งแดกไม่ลง
ขอบคุณด้วยค่ะน้องกิ๊กขอบคุณค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอค่ะ ถุงมือก็ไม่ใส่สกปรก นี่ นี่ นี่มึงเป็นอีหยังไรบ่ไปไกลๆค่ะโอเค จิตใจมึงนั่นแหละต่ำชามสกปรกโสโครกโอเคไหม นี่ นี่ นี่กูสูญหลาย มึงเป็นยังกับถุงมือจังสิโอเคว่าวันนี้จบนะไม่พูดเยอะแล้วนะ เวลาพ่อค้าพูดเยอะก็ด่าเอาไหมล่ะเอาส้นตีนไหมล่ะ ขอโทษเด้อค่ะโอเค <laughs> บางเทื่อมันอดบ่ได้อีหลี <laughs> ให้กี่ตีนเมื่อกี้ <laughs> ดีอยู่ว่าเอาอีกครั้งหนึ่งพอเด้อค่ะนะครับ นี่ก็สมัคร Facebook มากวนพ่อค้าอีกแล้ว <laughs> นะ เสื้อผ้ามันเห็นในไลฟ์สดมันบอกว่าสกปรกโสโครกว่างั้น จิตใจคุณต่ำช้านะคะจิตใจคุณสกปรกกว่านะตรรกะเรื่องคำพูดคำจาเนี่ยนะครับบางทีนะ กูสกปรกตรงใดไม่เข้าใจนะครับแค่ไม่ใส่ถุงมืออย่างนี้บ่หรือยังไง จุกคำบ่ บอค่ะสะดวก <laughs> ทำงานค่ะขอโทษด้วยนะคะแฟนๆนะคะอดไม่ได้ค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามาเตาะพ่อค้าคนเหนื่อยนะนี่หิวข้าวด้วย มันก็สูนไว้ <laughs> ดีว่าสัน เดี๋ยวก็เขียงดำบ่นะครับหีมึงก็ดำคือกันเด้คัดแน่ค่ะสันดอกเอาสารสมจังสิ
แน่นอนเลยครับว่าหลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาจริงนะพ่อค้าควรพูดแต่พอเหมาะไม่ใช่ระงับอารมณ์ไม่อยู่แล้วทำกิริยาแย่ๆแบบนี้บางอย่างลองปล่อยผ่านไม่สนใจดูบ้างมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกยิ่งทำคนก็ยิ่งปั่นประสาทไปใหญ่มีสติในการทำส้มตำให้ลูกค้าหน่อยพูดให้น้อยลงทำให้มากขึ้นจะดีกว่าอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าด่าเสร็จแล้วก็มายกมือไหว้บอกขอโทษค่ะมึงจะทำแบบนี้ตลอดไม่ได้นะรับผิดบ้างเถอะอีกคอมเมนต์บอกว่าแมสไม่ใส่ถุงมือไม่ใส่ยกเท้าเหนืออาหารคนที่อุดหนุนอยู่ก็แปลกอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าของกินแล้วยกตีนใส่ครกอันนี้เกินไปนะอีกคอมเมนต์บอกว่ายังจะมีคนไปกินอีกเหรอวะไม่ได้อคตินะยกตีนขึ้นมาแบบนี้เป็นกูเป็นลูกค้าลุกออกจากโต๊ะเลยแหละและอีกคอมเมนต์บอกว่าทุเรศทำไปได้ยังไง ยกตีนขึ้นมายกครั้งเดียวยังว่าทุเรศแล้วสกปรกแล้วมึงยกขึ้นมาตั้งหลายครั้งมึงประสาทมึงขายของกินมึงไม่สมควรทำอย่างนี้นะเอาเป็นว่านะครับติดตามหลังจากนี้แล้วกันครับว่าดราม่าครั้งนี้ลูกค้าที่เคยอุดหนุนหลังจากนี้จะเอายังไงต่อและทางพ่อค้าส้มตำคนดังเองจะออกมาชี้แจงอะไรยังไงหรือไม่วายสวยอีกหรือเปล่ารอติดตามครับ